วันแรกที่คุณเกิดมา คุณร้องไห้ ทั้งๆที่โลกใบนี้กำลังยินดีกับคุณ ที่คุณได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ในทางกลับกัน คุณควรทำให้โลกร้องไห้เมื่อคุณจากโลกนี้ไป คุณจงทำให้คนจำนวนมากรู้สึกขอบคุณที่มีคนแบบคุณอยู่บนแผ่นดินนี้ นาทีสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณจะไม่นึกถึงว่าคุณมีเงินมากแค่ไหน มีอำนาจมากแค่ไหน สิ่งที่คุณจะนึกถึงนั่นก็คือ การสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้กับโลกใบนี้ นั่นคือการสร้างประโยชน์ การเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน การได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของคนจำนวนมาก สุดท้ายนี้ ถ้าคุณทำสำเร็จแค่คนเดียว คนในครอบครัวของคุณ สบายทุกคน จงกล้าหาญทำสิ่งที่ถูกต้อง และมีประโยชน์ต่อผู้อื่น ผมวินต้น TikTok สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ